ตอนนี้นะคะกว่าเราจะออกไปได้นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ สิบหก สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เย็นแล้วนะคะ เรามาตั้งแต่บ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือ ช่วงที่เราจะออกแล้วนะคะเพื่อนๆ จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เส้นนี้เราไม่เคยมา แต่คือเราตามคันข้างหน้ามานะคะ ออกเส้นนี้ได้เหรอคะ เดี๋ยวดูกันนะคะเพื่อนๆ ออกได้ค่ะเพื่อนๆ สรุปออกตรงนี้ได้ เราไม่ได้เห็นร้านพ่อขุนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกตรงนี้ได้ค่ะ ออกมาก็เป็น หน้ารามนะคะ หน้าราม เนี่ยค่ะ มืดแล้วค่ะ เปิดไฟกันแล้วค่ะ มืดจนเปิดไฟแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือหน้ารามนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาหน้ารามแล้ว แล้วก็พลขับของเราจะเลี้ยวนะคะ เพื่อนๆจะกลับรถตรงนี้นะคะ จะกลับรถไปฝั่งทางนู้นใหม่ค่ะ จะเข้าซอย หกสิบห้า ใช่ไหมคะ จะเข้าซอยมหาดไทยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้รถก็เยอะนะคะ รถเยอะนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็ไปตามเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไปตามเขานะคะ ไปเลยเนี่ยค่ะ นี่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ ระวังด้วยนะคะ เสียงวีบอวีบอมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปกันเรื่อยๆหน้ารามก็ เยอะมากนะคะ แล้วก็เข้าซอยนะคะ เส้น เส้นทางด้านซ้าย รถก็จะเยอะกว่าด้านขวาอีกนะคะ เพราะด้านขวาก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ด้านซ้ายก็จะออกกันเข้าซอย พอจะเข้าเลี้ยวเข้าก็จะมีรถเลี้ยวออกมาอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้ก็คนกำลังออกนะคะ ในช่วงกลางวันก็จะน้อยใช่ไหม ช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างเงี้ยก็จะเยอะค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มี Dairy Queen นะคะ น่ารับประทานมาก แล้วตรงนู้นก็จะมี อะไรนะ มีมิตซุย อ้าว เฮ้ย อ๋อ เดลี่ควีนมาเพิ่มที่ซื้ออยู่ข้างๆ เดี๋ยวดูด้วยนะคะ เราเราหลบแล้วนะคะ เพื่อนๆเราหลบแล้วนะคะ รถอยู่ด้านหลังเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ออกมาจากหน้ารามนะคะ จนเนี่ยค่ะ ใกล้จะถึง ซอยร้อยยี่สิบสอง เราจะถึงซอยร้อยยี่สิบสองหรือยังดูก่อนนะคะ อ่า ซอยหกสิบห้าค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นห้าสิบห้านะคะ ข้างหน้าห้าเจ็ด รถเยอะมากเลยค่ะ ก็หน้ารามนะคะ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ รถเยอะมากๆ มอไซค์ก็เยอะค่ะ ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ มีชุดครุยทุกสถาบัน ไปกันเลยนะคะ ไปกันต่อแล้วนะคะเพื่อนๆ ขวามือก็เป็นสนามกีฬานะคะ ก็จะมีตลาดนัด ก็ น่าจะมีทุกวันนะคะ เพราะว่า ก็เห็นผ่านมาทีไรก็จะมีแบบนี้ทุกวันนะคะ มีทุกวันนะคะ ที่ตลาดตรง สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มองเห็นไหมคะ ที่มีไฟเยอะๆด้านขวามือนะคะ ข้างซ้ายมือก็จะเป็นตลาดนะคะ ขายกับข้าวขายของกินนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ขายเยอะจริงๆ แต่ว่ามันมันก็เฉอะแฉะตรงฝนตกเนี่ยค่ะ เราจะเข้าไปลาดพร้าว ยี่สิบสอง นะคะ หรือว่าซอยมหาดไทยตรงรามคำแหง หกสิบห้า ค่ะ ถ้ายังไงแล้วคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม มาตลอดนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามพร้อม ชาแนล นะคะ ได้ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะคะ เดี๋ยวให้ดูจนเลี้ยวเข้าไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ขวามือก็จะเห็นเป็นร้านขายของนะคะ มีลูกศรบอกให้อย่างดีนะคะ รามคำแหงซอยหกสิบห้านะคะ เนี่ยค่ะ ซอยมหาดไทยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เข้ามาแล้ว ซ้ายมือก็จะมีซูบารุนะคะ ซูบารุนะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆรับส่งนะคะ พี่วินเราอยู่ตรงไหนเนาะพี่วินก็มีอยู่ข้างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็มี พอเข้ามาในซอยนะคะจะคึกคักแล้วก็จะผ่านคลองนะคะแต่ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเป็นคลองอะไรนะคะ ลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองนะคะทางออกนะคะ ก็จะมีคนเดินข้ามคลองข้ามอะไรมาอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สะพานมิตรอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน ตรงโรงแรมนี้นะคะพักพักฟรีหนึ่งคืนด้วยนะคะ พักหนึ่งคืน พักหนึ่งคืนฟรีหนึ่งคืนนะคะ โอเคนะคะ ถ้าอย่างไรแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพร้อม ชาแนลทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ